นโอกาสหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องครับ
ยกมือขึ้นไปมาเป็นความหมายว่าไอ้ลาก่อน
ลาก่อนลาก่อน
ดอกบังอ่อนไอ้สิย้อนกลับคืนมาไอ้อยากจะเพียงแต่ได้สนใจอยู่ดอกนา ทำใจของน้องบ้านนาจะได้สองนาเวลาของได้
กลับอีสานไปเอาบุญสงกรานต์นำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สัญญาบ่ลืมดอกนาบ่ลืมบ่ลืม
บ่ลืมบ่ลืม
คนรักที่แสนซึ้งยังอยู่ในดวงฤทัย ติดตามงานหอมก็ยอมเดือนสี่ยังจำได้ร้อยวันพันปีสิบ่ให้ลืม
ขอบคุณที่มาจากพิชาธิดาหมอลำออนทัวร์
อาจทอดอายมือและกายให้น้องแม่
ขอบคุณเจ้าของสถานที่ครับ โลตัสมีนบุรี
ก่อนจากเจ้าไปขอสั่งไว้
เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพพี่ท่านเด้อพี่น้องครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจ ขอลำเพลินส่งท้ายนำกันพี่น้องมา เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพตลอดปลอดภัย ไปพ้อกันทางอีสานบ้านเฮากับเทศกาลสงกรานต์ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ โชคดี สวัสดีครับ
เมื่อย หาวนอนไวๆ <laughs> หาวนอนไวๆ แล้ว พักผ่อนให้เต็มที่นะครับ เดี๋ยววันที่ 9 สู้งานอีก นี่น้อง สวัสดีแม่ฮักพระราม 2 แม่จ๋า ยังอยู่อยู่นะ ยังอยู่ ยอด มาส่งลูกสาวจนวินาทีสุดท้าย พ่อหมอด พ่อสุรัตน์
เจอกันพ่อตุ้ย
ขอบคุณหลายๆ ครับ
ติดตามคู่มื้อ
ขอบคุณหลายๆ ครับ
จนว่า
นี่ เดี๋ยวข้างหน้า เดี๋ยวสิมีมาลัยแพมเพิร์สให้ลูกสาวอยู่
บ่ พ่อ บ่พระเอกมาส่งของ
บ่ ผมเห็นว่า เอ้า มื้อนี้ไปกินหยังมา คือเป็นจังซี่ ผมเลยจิ้มท้องเบิ่ง เพิ่นเลยว่าเพิ่นปวดเยี่ยวมานะ เลยอดบ่ไหว สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จะโดน ยืนอยู่ข้างๆ มันลิขสิทธิ์มันเลยไม่ถ่าย เพื่อน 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 เพื่อน
อามมาพลาดแล้วพ่อตุ้ย
บ่ได้พลาด บ่ได้พลาด
ผู้น้อยๆ
มาเอามือเลย มือเลย ไม่พลาด ไม่พลาด ไม่พลาดเลย ทุกช็อตเก็บไว้ทุกช็อต แต่เพียงแต่ว่ามันลิขสิทธิ์โน่นนี่นั่น ผมไม่รู้ ไม่ต้องห่วง ทุกช็อต ว่าจังไดนะครับ พี่อมแคนบอกหรือไงครับ ครับ พี่น้อง เอ้า ขอบคุณที่มาส่งเข้าไปลงอีสานนะพี่น้อง ขอบคุณพ่อพ่อแม่ทุกท่านพี่น้อง น่ารักทุกคนเลย มาส่งลูกสาวพี่น้อง เอาพี่น้อง เดี๋ยวผมจะไปเก็บของเก็บของมาบัดนี้พี่น้อง ยอดเลย ทีมงาน แต่ละคน เลิศเลอเปอร์เสือ เมื่อกี้ก็คือยังเตยล่าอยู่ไหม เอาคือแปลงร่างเร็วแท้
เปล่ามาให้เบิกเงิน ทีมงานถ้าเบิกเงิน
แล้วนึกว่าเอฟซีไปยืนถ่ายที่ไหนได้ทีมงานสิเป็นเศร้าอ่ะ
บ่แม่นบ่มีเอฟซี แต่มีแต่ทีมงานถ้าเบิกเงิน บ่ได้ถ่าเอาเงินนำ
ขอบคุณทีมศรีสะเกษแดนมาเนี่ย ทีมนั้นสุดยอดพี่น้อง มาซอยเฮา 3 มื้อจนวินาทีสุดท้ายกัน สุดยอด เด็กๆก็เก่งนะ ถือว่าเด็กๆความจำดีมากเลย ไปนั่งซ้อมอยู่ นั่งซ้อมลูกซ้อมเต้าอยู่ เขาท่าเขาท่าอยู่ ที่แต่ตะเปาะตะแปะพี่น้อง เส้นเลยนะพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง สุดยอด เอาครับพี่น้อง ไปเจอกันที่ทางอีสานนะพี่น้องเด้อ วันที่ 10 ครับ เรียกเกียรติพี่น้อง เจอกันช่วงนี้
เอามาขายต่อให้พี่สาวอยู่ตัวนี้ แล้วมา
ไม่ พี่ไม่ขายเลย ไม่เลย
จิตใจก็อบอุ่นครับพี่น้องครับ ต่อไปพี่น้อง เราจะกลับมาน้องเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง ติดตามช่องของตัวคนน้องไปเที่ยวครับพี่น้องเด้อ ไปเจอกันทางภาคอีสานครับพี่น้องเนาะ เอาครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ